สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องกัน นั่นก็คือรถบังคับวิทยุนั่นเอง ผมได้สั่งมาจากแอปแอปหนึ่งนะครับ ของก็มาส่งถึงบ้านวันนี้ นี่ สภาพกล่องก็จะเป็นแบบนี้ มีให้เลือกหลายแบบนะครับ แบบที่ผมเลือกก็คือคันสีน้ำเงิน เรามาแกะกันเลย หนีบ ค่อยๆแกะ ดึงออกมา ชวาบ สีสวย แต่รู้สึกมันอ่อนๆนะ นี่ มีรอยขีดเล็กน้อย ด้านในก็จะมีของแถมมาให้ ก็จะมีล้อที่เป็นล้อยาง แล้วก็มีกรวย แล้วก็สายชาร์จนะครับ เป็น USB แบบนี้ อันนี้เป็นล้อนะครับ เป็นล้อยางนะครับ มีทั้งหมด 4 ล้อที่แถมมา แล้วก็กรวย 4 อัน สำหรับเอาไว้วางแล้วก็เล่นกับรถได้ แล้วก็จะมีไขควงเล็ก เรามาดูตัวรถกัน มีไอ้นี่ด้วย ให้ดูอันนี้ก่อน เป็นตัวบังคับนะครับ แล้วก็มีคู่มือ ภาษาอะไรเนี่ย ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็มีภาพประกอบ ดูง่ายอยู่ อันนี้เป็นตัวบังคับนะครับ วัสดุก็ ค่อนข้างเบา สุดท้ายก็เป็นตัวรถนะครับ แต่สีสวยนะ แต่ตัวเคสมันรู้สึกจะ บางๆมากเลยอะ ก็ตามราคาครับ ไม่ได้แพงมากตัวนี้ 3 ใบแดงกว่าๆ นี่ครับ ก็จะมี ถ่านชาร์จ ให้มาแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้ชาร์จก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเล่น นี่มีไฟด้วย เปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟติดกระพริบแบบนี้ เรามาเปลี่ยนล้อกัน ล้อที่มัน ติดอยู่กับรถอ่ะ มันเป็นล้อพลาสติกเฉยๆนะครับ มันไม่ใช่ยางครับ การควบคุมก็ จะยากกว่ายาง ใส่เป็นยางดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกอ่ะมันจะลื่น แต่ถ้าเป็นยางเนี่ยมันค่อนข้างจะยึดเกาะกับพื้นมากกว่า ก็เปลี่ยนทั้ง4ล้อเลย โอเค เปิดสวิตช์ ตัวบังคับเนี่ยเขาไม่ได้แถมถ่านมาให้นะครับ จะเป็นถ่าน ขนาดกลางสองก้อน นี่ครับ มีปุ่มกด ให้ไฟติดด้วยนะครับ ไฟมันจะมี3ส่วน มีด้านหน้า ด้านใต้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ลองบังคับกัน ก็ โอเคอยู่นะ ดีเลยอ่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ